สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ครับผม อ่านี่คืองวดที่ผ่านมาครับผมตัวอย่างบางตอนด้วยพี่น้องเรื่องของตัวเลขแนวทางปู่บุญมี เนาะหกสามสองหนึ่งเข้าตรงๆเต็มๆทั้งบนทั้งล่าง เนาะอ่าบอกแล้วว่าไม่พลาดล้านเปอร์เซ็นต์ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางปู่บุญมี อ่ะงวดนี้อย่าพลาดครับผมเนาะ งวดวันที่สองมกราครับผม เนาะปี หกแปดด้วยพี่น้องเด้อ อ่าเลขคำนวณปู่จะฟันตัวไหน อย่าพลาดรอติดตามไปพร้อมกันครับ
ซ้อนเป็นจังไดน้อไป
ผม
อืม
เออ
เอ่อสั่งเบียร์มาไว้ไปล่ะ
เออ
<laughs>
เออ
อืม
เออ
ตั้งเบียร์กีตาร์บ่ปู่
บ่บ่ให้กินถ่าดอก
เออ
ที่
บอกว่าให้เลขออกแล้วจังมาพากันมากินเด้
โอ
เออ้
อืมสั่งให้สั่งเบียร์มาไว้
เอาเอางวดนี่ชุดเข้าดาวลูกปู
อืมชุดเอาชุดเข้าดาวบ่
ครับ
ชุดเข้าดาวหลังจากแต่ข้างบนข้างล่างพี่น้อง
เบิ่ง อืม
เนาะ อ่ะ ล็อก
อ่าสองกับสามหกบ่ได้กลับเด้นี่
ขามเสียน อ่า
ครับ
อืมบ่ได้กลับ
ตรงๆครับผม
อืมอ่าชุดนี้มันชุดเข้าดาวบ่ปู่
ชุดเอ่อชุดเข้าดาว
อ่า
โอ้
สั่ง
โอ้
ครับผม
อืม
ชุดเข้าดาวแต่ว่า งวดนี้มันเป็นเลขตัวเก่าก็ มันมาข้องเก่านี่ล่ะ
โอ้ ส่งท้ายปีเก่านี่แตกทั้งบนทั้งล่างเลยบ่ปู่
ถูกต้อง
แม่น
ปัดโต
ส่งท้ายปีเก่า
อืม
บัดนี้สิต้อนรับเด้อมัน
เออโอ้ต้อนรับปีใหม่วันที่สอง
อ่าอาโจ
วันที่สองมกราคม
โอ้ครับผม
อืม
ต้อนรับเด่น
อืม อ่ะชุดต้อนรับปีใหม่ครับพี่ซี่ครับผม
อืมชุดต้อนรับปีใหม่
อ่า
ว่ามันก็ มันจับยากจักสิเป็นจั่งใดเด้อเนาะ
โอ้
ฮะได้ไหมปู
ต้อนรับ
มันปีใหม่น่ะมันจับยากบ่ปู่
บ่มันจับมันมาของเก่า
โอ้ยตัวของเก่ากับมันตัวเก่าเลยปู่เดียวตัวใด
มันหนีนี่ว่ามันแบบใดปูมันจะเคลื่อนมือออกความนี้
อืม
มันเคลื่อนมือออกแล้วก็
เออ
เลขเอ่อหลักก็มีตัวเก่า
อื
อืม
ม
จนก็เลยว่าคิดว่ามันจับยาก
ครับ
งั้นจับ ไปตัวเก่าจั่งซี้ ก็ย้านมันออกตัวตัวใหม่
อืมอืมอืม
โอ้โห ความหมายว่านะ
โอ้ก็เลยลำบากจังไง
ความหมาย
เออ
ก็เลยลำบากใจจักหน่อย
อืม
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 อ่า
ตอนงวด วันที่สองนี่ก็สิเอาลงให้ตั้งแต่ล็อกข้ามเสียนเนาะ
ครับ
ครับผม
เอาล็อกข้ามเสียน
แตกบุญแตกราง
ต้น เอ่อแตกบนแตกล่าง
อืมครับผม
แล้ว ล็อกเงินล้านก็ มีแต่ล่าง มันมันเป็นเลขหลายตัว
ครับ อืม
เป็นเลขหลายตัวก็เลยเปลียงเปลียงทรัพย์แหน่จักหน่อย
อ่า
ครับผม
เอาเน้นๆรถปู
โอ้ที่ที่ที่ปล่อยนี่ปล่อย เอ่อล็อกขามเสียงก่อนเนาะปูเนาะ
อืมพอแต่ ลอกขามเจียนนี่ล่ะ
ครับผม
เอาตัวเก่งๆก่อน
อ่า
อืมมัดยับ
โอ
บ่แม่นมัดอืมมัดหุบปาน
้ อืม
อืมอันมัน
เอาตัว
นอกนอกเดิมมัดยับ
อืมครับผม
เอาตัวเจ๋งๆไปก่อนพี่น้องเอาไปพี่น้อง
อืม
คิดเป็นการบ้านซะก่อน
อืม
ดีๆเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อืมเขียน
อ่า
มัน
ไก่เนาะครับ อืมเนาะ
ใช่ก็บ่เป็นหยังดอกเขียน
ครับเขียนตัวน้อยๆเอา
อืม
ตัวน้อยๆใหญ่ๆ
เนาะปูเนาะ อืม อืม
อืมตัวน้อยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวน้อย
อืม โอ้แต่ว่าทีแรกแตกทั้งบนทั้งล่างเนี่ย
ธรรมดา อืม
โอ้ครับขนาดบ่ได้กลับอีกต่างหาก
อ่า
บ่ได้กลับ
อืม
อ่ามันมีตัวอะไรปู
นี่สองเก้าหกสามเลขสี่ตัว
สองเก้าหกสาม
สองเก้าหกสาม
สอง เก้า หกสาม
อืมว่าเลขมันมาตัวเก่า
ครับผม
อืม
แล้วก็ข้างบนก็มีสี่เจ็ดศูนย์
สี่ เจ็ดศูนย์
อืม ข้างซ้ายมือก็ห้าแปดหนึ่ง
ห้าแปด
อืม
หนึ่ง
อืม ส่วนเอามาวิ่งก็มาวิ่งคือเก่าล่ะสี่เจ็ดศูนย์ งวดที่แล้วก็บ่เข้า
โอ้
วิ่ง
อืม
มัดตัวนี้ถึงเอาบัตร
อืม นี่มัดบ่
วิ่ง วิ่งงวดนี้นะปู
วิ่งงวดนี่ล่ะ
สี่
เออ
มันสิเข้างวดนี้ล่ะ
เจ็ดศูนย์
ตัวไหนปู
สี่เจ็ดศูนย์
มีสี่มีเจ็ด
มีศูนย์
มีศูนย์
ครับผม
อืม
มันมันเข้ามาตลอดปี
ครับ
อ่า
มามาหลุดว่าหั่นล่ะแต่ว่า มันไปเข้าเลขเด่นเด่นสามกับสี่
อืมครับ
เอองวดนี้ก็เด่นสามกับสี่คือเก่า
ครับผม
เออ
เด่นสามกับสี่
เออ เด่นสามกับสี่ งวดนี้
โอ้ เต้นไปเลยเนาะ
มันเอามาเจ้าเอามาแต่ไสเลยเนาะ
จังว่าเดี๋ยวเต้นลงๆอยู่ปู
อืม <laughs>
เต้นจ้าหน้าผากตกมาวันนี้ปานนี้ไปใช้อีกวะนี่
เออ
โอ้ย
เจ้าออกมาแต่ต้นบกพุ่น
สงสัย
อืม
<laughs>
มันไปนอนเล่นแต่อยู่หั่นเลย
เนี่ย
เออโอ้ไปบวกข้างมันเนาะ
อืม อืมมันไปนอนหมองรถเจ้าจอดนั่นล่ะมันไปน้อนถ่าอยู่หั่น
โอ ยพอดีเลยบัด
เอาไปยังไหวไปไสคือบ่มาจักเที่ย
เออ <laughs>
อืม
เอาพี่น้องเนาะชุดนี้ชุด
อ่าชุดนี่
แตกทั้งบนทั้งล่าง
อืมแตกบนแตกล่าง
อืม
งวดนี้ก็ แต่ที่บ่มัน คือเก่าน่ะมาต้อนรับปีใหม่เนาะ
อืม
ครับผม
ครับ
อืมส่งท้ายไปแล้วคือต้อนรับปีใหม่ และปีกายนี่มันมัน มันก็มีสอง
อืม
เดือนธันวาเนี่ยมันก็สิมีสามงวดเนาะ
ครับ
ปีกายนี่
อืม
อืมปีนี้เขาเจ้าก็เลยเคลื่อนไปมันเป็นอิหยังบ่แล้ว
อ่า
อืม
อืม
เพิ่นสิให้ต้อนรับปีใหม่เด้อเพิ่นให้ของขวัญปีใหม่
เออเพิ่นก็ เอ่อของขวัญปีใหม่
เพราะว่าส่งท้ายก็ให้แล้ว
อืม ส่งท้าย
อืม
ให้แล้วก็ บ้านนี้ก็ต้อนรับปีใหม่เนาะ
ครับ
คือจับคู่
สามตัว ครับผมสามตัวก่อนปู
จับคู่นี่ มีสามตัวก่อนบ่
ครับ
ครับผม
สามตัวก็มี ห้าเก้าเจ็ด
ห้า เก้า เจ็ด
ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์ สี่ หนึ่ง
หกสองสอง
หก สองสอง
หนึ่งห้าเก้าให้สี่คู่
โอสี่คู่
อืมให้สี่คู่
อืม
ตัวศูนย์สี่หนึ่งเนี่ยมันเตะผม
อืมเตะจนก้น
ห้า
อืม
จีทังไปแล้ว
เอ
เออ
อ
โมของข่อยเด้อเรียกเตะเด้
เออ เออ
บ่ขึ้นนักมวยเตะกันเด้
เออ
อ่าสองตัวปูวันนี้
เอาสองตัวนี่ก็ มีสองสาม
อ่า
เออ สองหก สองเก้า
สองหกสองเก้า
แล้วก็ หกเก้าโอ้ เก้าหก
เก้าหก
เก้าหก แล้วก็เก้าสาม ก็จะได้หาคู่ เน้นเนี่ยก็บ่ทันเน้นเด้อ
ฮะ
อืม
เน้นก็บ่ทันเน้นแต่ว่าก็
อืม
ลองลองเบิ่งก็
วงไว้ก่อน
เออลองเบิ่งหกเก้าเก้าหกนี่ล่ะ
ฮะ เก้าหก
เก้าหกกับเก้า
เก้าหก
เก้าหกกับห้าเก้าเจ็ด
เก้าหกห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ด
อืม ครับ หกสองสอง
อืมอืม
อืม อืมอันนี้อันนี้มัน บ่ทันได้เน้นคักปานใดเด้อ
อ่าคือต่องวดเนาะปูเนาะ
อืมเพิ่งต่องวด
อืม
ฝันก็บ่ทันได้ฝันไว้ล่ะ
อ่า
ข้าได้กินยา
โอ้
<laughs> บ่กินยากินยาดีอีหลีปีนี้
อืม
อืม
อ่ากับมีประมาณนี้
ก็มีประมาณนี้ อืม
บ่คันได้เน้นนี่ก็บ่ให้ลงสีเนาะปูเนาะ
อืมบ่ บ่ทันได้เน้น
อ่าลงแล้ว
อืม
บ่ทันได้เน้นปานใด
ครับผม
เอาเลาะๆอันใบสาวน้อยปลาแป้งมันพื้อก่อน
อ่า อืม
เดี๋ยวนี้มันกำลัง
อืม
มันกำลัง เป็นโจกอยู่
ครับผม
โอ้
มันกำลังสิเป็นโศกอยู่
โอ้
อ่า
อืม
อืม
ต้องอาศัย
ช่วง เอ่อต้องอาศัยแนวประกอบนำตัว
อืมพอจิกล้าเน้นบ่ปู
อืม มันก็จังจังเน้นได้หรือก็มีฝันแหน่
อืม
อืม
ฝันประกอบแหน่
อ่า
จะมาคือวังหันก็ เน้นอยู่ดอกแต่ว่าเน้น
อืม
เน้นออกจาก ตัวมันออก
อืมอืมครับ
อืม
เป็นหยังคือจังเป็นว่าจังซั่น
อืม
ที่วางสัตว์ปู
อืม เพราะว่า คือหลอกสับขาหลอกเจ้ามือ
โอ
โว้
้
ว
มันเป็น
เออ เอา
เพราะว่าอันอันแน่นอนนะ
เออ อันแท้แน่นอนติ
อืมอันแท้แน่นอน
โอ
ระวังเด้อครับวันนี้เจ้ามือ
้โอ
จับ้ขาหลอกเจ้ามือ
ถือซับขาหลอกแล้วครับซี่ครับผม
อ่า
อืม
เออ
เพราะว่าก็
อืม
ตัวเฮาอ่านก็ตัวเฮาเน้นไป
อืม
ก็เจ้าสิอ่านทันทีเลย
โอ
อ่า
อื้ม
ครับ
บาดนี้มันบ่แม่นทั้งซ้ำตีละบาดนี้
เออ
อ่าเป็นไงปู
อืม มันเพิ่นออกตัวกันพุ่นเดิ
เออ
อ่า
อืม
อ่า
อืมตัวบ่เน้นเพิ่น
อืม
เออครับผม
มันเป็นจังซั่นก็
อืม
ก็ที่ว่าจับสับขาหลอก
อ่าพี่น้องแคปหน้าจอเลยพี่น้องเด้ออันนี้ชุดที่แตกบนล่างครับผมเนาะ
ครับ
ก็ดีใจอยู่กันไป
เบื้องต้น ก็ประมาณนี้ครับ
ไปเยี่ยมไปยามวัดที่สร้าง
ขอให้ โชค มันมานครับ
แล้วเนาะ
ครับ
ผม
วัด
ผมอืม
ที่ไปสร้างแล้ว เพราะว่ามันก็เจริญแล้วเพราะว่ามันใกล้ทาง
แมนครับ อืม
อยู่นี่มัน